สวัสดีครับ วันนี้พบกับเซลล์พจน์อีกแล้วครับ มี Fortuner Leader G แต่งหล่อสองลำลงพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็คืออยู่ด้านหลังผม เดี๋ยววันนี้เซลล์พจน์จะมาแนะนำวิธีการใช้งาน เครื่องปรับอากาศนะครับสำหรับรุ่น Leader G นะครับ เดี๋ยวตามเซลล์พจน์มาเลยเลย สำหรับทิปดีๆนะครับ Leader G กับเครื่องปรับอากาศอุณหภูมิปรับแยกอิสระนะครับ เรามาสตาร์ทเครื่องยนต์กันก่อนนะครับเหยียบเบรกกดปุ่มครับผม อ่าเดี๋ยวเข้ามาห้องโดยสารเลยครับ เดี๋ยวมาซูมดูใกล้ๆนะครับสำหรับวันนี้มาทิปดีๆกับฟังก์ชันการใช้งานนะครับ อย่างที่ทราบเครื่องปรับอากาศอุณหภูมิของรุ่น Leader นะครับ ก็คือจะเป็นเครื่องปรับอากาศปรับแยกอิสระนั่นเองนะครับ ระหว่างผู้โดยสาร ด้านข้างนะครับ กับผู้โดยสารฝั่งคนขับ แล้วก็ แยกปรับอิสระระหว่างด้านหน้ากับด้านหลังนั่นเองนะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับสังเกตดีๆนะฮะฝั่งด้านซ้ายเนี่ยก็คืออุณหภูมิเนี่ยเราสามารถปรับได้เห็นไหมฮะอุณหภูมิเนี่ยปรับตั้งค่าได้ตั้งแต่ ต่ำสุดก็คือ สิบแปด องศานะครับ สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสอง องศานะครับ เนื่องจากว่า รถ Fortuner เป็น พี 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 อเนกประสงค์เนี่ยผลิตฐานการผลิตเนี่ยอยู่ที่เมืองไทยนะครับ เราส่งออกจำหน่ายทั่วโลกนั่นเองนะครับครับ ซึ่งบางประเทศเนี่ยมีอุณหภูมิเนี่ยเขาเรียกว่าหนาวจัดนะครับ เราก็มีฮีตเตอร์ให้นะครับ ถ้าต้องการความร้อนหรือความอุ่นเนี่ยลูกค้าสามารถปรับอุณหภูมิไปที่ เกิน ยี่สิบเอ็ด องศา ยี่สิบเจ็ด องศาเป็นต้นไปนะครับ สูงสุด maximum อยู่ที่ สามสิบสอง องศาสำหรับเมืองไทยนะครับ อุณหภูมิค่อนข้างร้อนนะครับ เราก็อุณหภูมิเหมาะสมกับเราก็อยู่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศานั่นเองนะครับกรณีเราป่วยนะครับ หรือไม่สบาย ต้องการลดแอร์ปิดแอร์เนี่ยแยกอิสระได้เลยนะครับ เรียกว่าให้ความ สะดวกสบาย ผู้โดยสารทุกท่านนั่นเองนะฮะซึ่งมาดูนะฮะตรงนี้ปุ่มมาดูฟังก์ชันกัน ปุ่มนี้นะครับ อุณหภูมิเนี่ยสามารถปรับภายในห้องโดยสารได้ถ้าไฟสถานะติดนะฮะถ้าเกิดเราต้องการให้อากาศอุณหภูมิห้องโดยสารถ่ายเทเราก็กดซ้ำอีกครั้งหนึ่งไฟก็จะดับไปนะฮะต้องการให้ห้องโดยสารสะดวกสบายเนี่ยเย็นฉ่ำเราก็กดให้ไฟติด เราต้องการถ่ายเทอากาศตอนอับชื้นนะครับ หรือว่า มีฝ้านะครับ เราก็กดดับตัวนี้ได้เลยนะครับ เพื่อให้อากาศถ่ายเทนั่นเอง ส่วนปรับอากาศการไหลเวียนการทิศทางของแอร์นะครับ ก็จะมีตรงฟังก์ชันตรงนี้นะฮะสังเกตตรงภาพตรงนี้นะฮะก็คือตรงนี้แอร์เนี่ยจะ เป่ามาตรงในส่วนของด้านหน้าแล้วก็ตรงเท้านะฮะ ส่วน กดอีกครั้งหนึ่งก็เท้าอย่างเดียวนะครับ ตรงนี้ก็คือกระบังลมด้านหน้านะครับส่วนถัดมาครับผมตรงนี้จะเป็นปุ่มพัดลมนะครับ ความแรงของพัดลมร้อยให้พัดลมเนี่ย แรงมากเราก็กดขึ้นมาจะได้เย็นเร็วขึ้น ถ้าอากาศภายนอกหนาวจัดเราก็ลดพัดลมลงมานะฮะอันนี้ก็คือใช้ในกรณีเราขึ้นรถใหม่ๆรถอากาศร้อนผัดภายนอกเนี่ยเราสามารถเพิ่มความแรงจัดได้นะฮะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ อากาศเนี่ยจะมาโผล่ตรงด้านหน้าตรงกระบังลมด้านหน้าตรงกระจกตรงนี้นะครับ กรณีไล่ฝ้าเนี่ยใช้ช่วยไล่ฝ้าได้ด้วยนะครับตรงนี้ตอนที่ว่าเป็นหมอกนั่นเองนะฮะ กระจกเป็นฝ้านะฮะส่วนในกรณีเราต้องการสั่งการให้ผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยมีผู้โดยสารอยู่ สี่ห้า คนด้านหลังให้แอร์เย็นฉ่ำโดยที่ไม่ต้องให้เขาเปิดเนี่ยสำหรับ ผู้ขับขี่นะครับต้องการที่จะ สั่งการให้แอร์ตอนหลังนะครับทำงานโดยที่ว่าผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยไม่ต้องควบคุมอุณหภูมิเนี่ยเราสามารถกดปุ่ม rear นะครับข้างหลังเนี่ยแอร์ตอนหลังก็จะทำงานให้ความสะดวกสบายนั่นเองกดปั๊บไฟก็จะติด
Wow.
แอร์ตอนหลังก็จะทำงานนะครับเดี๋ยวให้เราแพนกล้องไปฝั่ง แอร์ตอน ซึ่งปุ่มปรับอากาศแอร์ตอนหลังนะครับสามารถควบคุมจากผู้ขับขี่จากด้านหน้าได้โดยกดปุ่มคำว่า rear นะครับซึ่งสถานะด้านหลังเนี่ยเราจะสังเกตดูไฟก็จะติดอยู่นะครับหรือผู้โดยสารตอนหลังนะครับสามารถกำหนดค่าเปิดปิดเองได้โดยแค่ปลายนิ้วสัมผัสนะครับเดี๋ยวรบกวนตากล้อง กดปุ่มสวิตช์ออนนะครับอ่าเป็นการเปิดแอร์นะครับแล้วก็สามารถกำหนดค่าตั้งค่าได้นะครับว่าให้ความแรงของพัดลมเนี่ย เอ่อออกมามากน้ำน้อยนะครับ ให้เหมาะสมกับผู้โดยสารที่นั่งอยู่กับจำนวนที่นั่งด้านหลังนะครับนั่งสองคนก็แอร์เป่าเบาๆก็ได้ถ้านั่งหลายคนก็ แอร์เป่าแรงๆก็ได้นะครับเพื่อความเย็นฉ่ำทั่วถึงนั่นเองนะครับ อย่าลืมทิปดีๆนะครับว่ารถคันนี้นะครับปรับอุณหภูมิ minimum ต่ำสุดเนี่ยได้สิบแปดองศาแล้วก็สูงสุด สามสิบสององศาเคยมีลูกค้าผมครับบ่นว่า เนี่ยปุ่ม เอ ซี ก็ทำงานนะครับปุ่ม เอ ซี ต้องทำงานนะครับถึงจะความเย็นฉ่ำจะออกมานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเดี๋ยวขอเอากล้องมาแพลนนะครับ
สถานไฟต้องติด
อ่า ถ้าปุ่ม เอ ซี ตัวนี้ไม่ติดก็คือแอร์จะไม่เย็นฉ่ำแต่ลูกค้าโทรมาถามเซลล์พจน์บอกว่าเฮ้ยของพี่ปุ่ม เอ ซี เขาทำงานนะคุณพจน์แต่ทำไมแอร์มันร้อนจังเลยไม่ทำงานเนื่องจากว่าอะไรอาจจะมีเด็กมานั่งเล่นตอนหน้าแล้วก็ลูกค้าก็เผลอลืมไปมองนะฮะเนี่ยลูกค้าผมนะครับปรับไว้อย่างนี้เลยนะครับโดยที่ไม่โชว์อุณหภูมิแต่มีคำว่า High โชว์อยู่ คำว่า High โชว์อยู่ก็คืออะไร อุณหภูมิปรับไปถึงขั้นสูงสุดก็คือสามสิบสององศานั่นเอง ปรับยังไงก็ไม่เย็นฉ่ำแน่นอนนะครับจะไอเป่าออกมาจะร้อนๆเลยคือมันจะเป็นฮีเตอร์นั่นเองนี่คือทิปดีๆนั่นเองนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้การใช้งานเครื่องปรับอากาศรุ่น Fortuner นะครับในรุ่น Leader G และรุ่นอื่นๆก็ Legender ก็เป็นแบบนี้นะฮะหรือว่า จี อาร์ Sport เป็นแบบเดียวกัน เดี๋ยววันถัดไปมาดูว่าเซลล์พจน์ใจใบทิปดีๆของรถรุ่น Fortuner การใช้งานแบบไหนวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับขอบคุณมากครับ